สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับวรกรสมุนไพร วันนี้จะมานำเสนอสมุนไพรที่อาจจะไม่ค่อยมีคนรู้จักกันมากนักนะคะ แล้วก็เป็นสมุนไพรที่ชื่อเขาก็จะบอกเลยว่า มีสรรพคุณเกี่ยวกับเรื่องของอะไร ก็วันนี้ เราจะนำเสนอเรื่องสมุนไพรที่ชื่อว่าพญาล้างไตนะคะ หลายท่านคงจะไม่คุ้นหูกับชื่อนี้ เพราะจริงๆแล้วชื่อพญาล้างไตนี้คงไม่ใช่ชื่อแต่ดั้งแต่เดิมเขาแน่ น่าจะเป็นชื่อที่คนเรียกกันเพราะว่าสรรพคุณบ่งบอกไปทางนั้นมากกว่านะคะ ซึ่งเป็นสมุนไพรที่ตัวเองได้ยินชื่อมาประมาณ สองสามปีแล้วล่ะ แต่บอกตรงว่าตอนแรกไม่ให้ความสำคัญ เพราะอะไรที่มาพูดด้วยการใช้คำว่าล้างไตล้างไตในความรู้สึกของตัวเองคือมัน มันไม่น่ามีอะไรล้างไตได้ นะคะ แต่จะบำรุงไต ถ้าจะบรรเทาอาการของโรคไตหรืออะไรก็ว่าไป แต่ว่าพอใช้คำว่าล้างไตแล้วเรา เรารู้สึกว่าเราเราเราไม่ค่อย ไม่ค่อยอินกับชื่อชื่อนี้ แต่จนแล้วจนรอดก็สุดท้ายก็ต้องไปหาสมุนไพรตัวนี้มา เนื่องด้วยคนที่ได้ใช้สมุนไพรตัวนี้ทุกตัวน่ะ ยืนยันตรงกันว่า มีสรรพคุณที่ดีแล้วก็ อาการที่เกี่ยวกับโรคไตโดยเฉพาะไตวายดีขึ้น เราก็เลย มองข้ามชื่อ แล้วก็พยายามหาข้อมูลแล้วก็หาต้นไม้ต้นนี้มา เพราะอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันสามารถที่จะบรรเทาความ เอ่อ เจ็บป่วย ความทุกข์ทรมานจากการเจ็บป่วยนั้นๆได้เนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่เราควรจะต้อง ศึกษาค้นคว้าแล้วก็แสวงหามา บอกเล่าสู่กันฟังเพื่อ เป็นประโยชน์กับ พวกเรานะคะ สมุนไพรพญาล้างไตเนี่ย มาดูหน้าตาของเขา นะคะ ยอดเขาจะเป็นสีเขียวอ่อน นะคะ แล้วก็ใบ แก่จะเป็นสีเขียวเข้ม ใบเขาจะมีความสาก มืออยู่บ้าง แต่ไม่สากเท่าใบข่อยนะคะ แล้วก็ ขอบใบเนี่ย เป็นหยิกๆๆๆแบบเนี้ย ในภาษาของพฤกษศาสตร์เขาเรียกว่าขอบจัก ขอบจักและลักษณะขอบเป็นคลื่นนะคะ ก็คือไม่ตรง เราจะเห็นความเป็นคลื่นของเขา นะคะ นี่คือลักษณะของพญาล้างไต ส่วนด้านหลังเส้นใบจะชัดเจน สลับ นะคะ ต้นนี้บางคนเรียกว่าต้นข่อยดำ เป็นสมุนไพรที่มีการเริ่มใช้ทางภาคใต้นะคะ ที่มีสรรพคุณหรือภูมิปัญญาหรือการใช้ที่แพร่หลาย แต่อยากจะบอกว่า มันเป็นคนละตัวกับข่อยดำที่ใช้สำหรับแก้พิษงูนะคะ ในคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะได้พูดถึงข่อยดำต้นนั้น แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นพญาล้างไต หรือมันเป็นต้นข่อยดำอีกตัวหนึ่ง แยกกันที่รสรสชาติค่ะ จริงๆถ้าถ้าคนที่คุ้นเคยกับสมุนไพรก็จะรู้ว่าหน้าตาของเขาก็แตกต่างกันละ แต่ถ้าคนที่ไม่คุ้นและอยากรู้ว่ามันเป็นข่อยดำที่เป็นพญาล้างไตหรือเป็นข่อยดำตัวที่ใช้แก้พิษงู แยกกันที่รส พญาล้างไตนี่เขาจะไม่มีรสชาติอะไรนะคะ เวลาที่เอามาชงชาก็ออกจะหอมเล็กน้อย แต่ว่า ถ้าเป็นข่อยดำเนี่ยจะขมจัด นะคะ เราก็พยายามหาเนาะ เพราะว่าถ้ามันเป็นของเก่าแก่ที่มันมีอยู่ในไทยมันควรจะมีชื่อ อื่นอีกที่ไม่ใช่ชื่อพญาล้างไตที่ไม่ใช่ชื่อข่อยดำ นะคะ ก็ถาม ผู้รู้ที่เป็นเซียนเก่งๆในด้านพฤกษศาสตร์ในด้านแพทย์แผนไทยนะคะ ก็ ท่านก็บอกว่า น่าจะเป็นต้นที่เรียกชื่อว่าข่อยนา นะคะ ก็คือเป็นไม้ตระกูลข่อยนี่แหละ เป็นข่อยชนิดหนึ่งแต่เรียกว่าข่อยนา ทีนี้เราก็ไปเสิร์ชหาซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากพอสมควรเพราะไม่มีการพูดถึงข่อยนาเลย ก็ฝากไว้เป็นการบ้านนะคะว่าใครมีชื่อเรียกชื่ออื่นก็เอามาบอกเล่าสู่กันฟังนะคะ เป็นวิทยาทาน ณ ตอนนี้เราก็จะเรียกชื่อหลักของเขาที่คนใช้เรียกกันมากที่สุดก็คือพญาล้างไต และชื่อรอง ก็คือ เรียกกันว่าต้นข่อยดำ ที่ไม่ขมละกันเนาะ เพราะมันมีข่อยดำที่ภาคกลาง จะเรียกไม้ชนิดหนึ่งที่มีรสขม แต่ภาคใต้อะจะเรียกต้นเนี้ยว่าต้นข่อยดำ ซึ่งมันจะไม่ขมเลยนะคะ กินง่ายมาก วิธีใช้นะคะ เราจะเด็ดใบ ห้าใบ ทีนี้การเด็ดใบไม้เนี่ยมีเทคนิคนิดนึง เวลาที่เราเก็บสมุนไพรประเภทใบอะค่ะ ให้เก็บก่อนพระอาทิตย์ขึ้นแบบเดียวกับที่เราเก็บชาหรือว่าเก็บใบหม่อนมาทำชา แต่จะต่างกันนิดนึงว่าเวลาเราเก็บชาเนี่ยเราจะเก็บยอดอ่อนเนาะ แต่ว่าสมุนไพรโดยทั่วไปถ้าเราเก็บใบมาใช้อะค่ะ เขาจะเก็บใบเพสลาดคือใบที่ไม่อ่อนและไม่แก่เกินไป ไม่อ่อนและไม่แก่เกินไปยังไง นับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สามใบเนี่ยไม่เก็บปล่อยไว้ก่อน เราจะเก็บใบถัดไปนะคะ แต่เท่าที่สังเกตดูถ้าเราเก็บเป็นประจำมันก็จะไม่มีใบที่แก่เกินไปหรอก มันก็จะแก่พอดีใช้งานแหละนะคะ ก็เก็บใบ ห้าใบนะคะ ถ้าต้นลงดินเขาจะใบใหญ่กว่านี้ ใบใหญ่ได้ถึงขนาด เกือบฝ่ามือเลย นะคะ เก็บมาห้าใบใบสดน่ะ แล้วก็เอามาต้มกับน้ำหนึ่งลิตร แล้วก็ดื่มสามเวลาสักหนึ่งแก้ว นะคะ ถ้าไม่ไม่มี ไม่มีใบสดที่บ้านไม่ได้ปลูก ไม่มีพื้นที่ที่จะปลูก ก็ใช้ใบแห้งได้นะคะ อย่างที่บอกวิธีไปแล้วเมื่อกี้ว่าการเก็บใบไม้เนี่ย ให้เก็บก่อนพระอาทิตย์ขึ้น เพราะเมื่อไหร่ที่ต้นไม้ได้รับแสงแดดเนี่ย การเคลื่อนของสารอาหารแล้วและสารสำคัญต่างๆที่มีสรรพคุณทางยาเนี่ย มันจะเคลื่อนจากใบลงสู่ลำต้นแล้วก็ลงไปสู่รากนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเก็บก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้น พอเราเก็บใบมาได้แล้วเนี่ย อยากจะบอกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไปตากแดดแรงๆหรือไปตากแดดตรงๆเลยนะคะ ใบไม้ที่มันไม่ได้ หนาอะไรมากมายเนี่ย เพราะว่าเมืองไทยอ่ะเป็นเมืองร้อนมาก แค่เอาวางไว้ในห้องธรรมดาเนี่ยที่เราอยู่อาศัยเนี่ย ความร้อนระดับเนี่ยก็สามารถทำให้ใบไม้แห้งได้ แล้วข้อดีของการที่ไม่ตากแดดก็คือ น้ำมันหอมระเหยหรือสารสำคัญ ที่มีสรรพคุณทางยาที่มันระเหยง่ายเนี่ย มันจะไม่สูญเสียไปกับแดดจัดที่เป็นแดดร้อนๆนะคะ แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะสังเกตเห็นเลยว่า สมุนไพรประเภทใบที่ไม่ตากแดดโดยตรงอ่ะ เขาจะมีความเขียวของใบอยู่ แต่ถ้าตากแดดโดยตรงอ่ะ สีจะเป็นสีน้ำตาลดูไม่น่ากินเลย นะคะ ก็เท่ากับสูญเสียความเป็นคลอโรฟิลบางส่วนออกไป เพราะฉะนั้น ดีที่สุดก็คือใบไม้ เก็บก่อนพระอาทิตย์ขึ้น นะคะ หรือเก็บแต่เช้าก่อนที่แสงแดดจะโดนต้นไม้ แล้วก็ ตากไว้ในร่มนะคะ ไม่เอาออกตากแดด แล้วก็ถ้าเป็นความเชื่อของ คนโบราณก็จะเพิ่มอีกอย่างหนึ่งคือไม่ ไม่ให้เงา คืออันนั้นเขาเก็บไม้กลางแดดเนาะ จะไม่ให้เงา ทับต้นไม้ เขาว่ามันจะสูญเสียสรรพคุณ นะคะ อันนั้นก็คงจะต้องมีเหตุผลอะไรที่บางอย่างที่ซ่อนอยู่นะคะ ใช้ใบเนี่ย ห้าใบนะคะ แล้วก็เอาใส่ในกาต้มน้ำไฟฟ้าก็ได้ กับน้ำประมาณหนึ่งลิตรนะคะ แล้วก็ต้มดื่ม สำหรับคนที่ ไม่สามารถที่จะต้มในกาต้มน้ำได้เพราะอาจจะที่บ้านอาจจะมีกาเดียวที่ต้องใช้ในกิจกรรมอย่างอื่นแล้วคนในบ้านไม่ยอมกินด้วย อันนี้เราลองแช่ให้ดู ว่า กดน้ำร้อนมาใส่แก้วแล้วก็เอาใบนี้ลงแช่ ก็ตัวยาก็เริ่มออกมาแล้วนะคะเราอาจจะขยี้ขยี้ให้เขากลายเป็นชิ้นเล็กๆขยำขยี้ให้เขากลายเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อให้ น้ำอุ่นไอ้น้ำร้อนเนี่ยสามารถที่จะเจือจางสารสำคัญออกมาได้ง่ายขึ้น ต้มซ้ำได้ถึงประมาณ สามสี่ น้ำนะคะเราก็ดูไปเรื่อยๆว่า จนกว่าน้ำที่เป็นสีชาเนี่ยมันจะดูจางลงจนเกือบจะไม่เป็นสีแล้วก็ถึงจะเปลี่ยนน้ำสักที สรรพคุณของพญาล้างไตคืออะไร เท่าที่เราเก็บข้อมูลดูนะคะเพราะด้วยความที่มันไม่มีตำราไม่มีตำราอะไรที่ระบุถึงเลยเพราะนั้นก็คงจะเป็นประสบการณ์จากการใช้จริงของคนที่เขาบอกปากต่อปากมา ความน่าเชื่อถืออยู่ที่ว่า มันสืบค้นไปได้อย่างยาวนานมากคนที่เอามาเผยแพร่บางคนอายุถึงแปดสิบปี นะคะแล้วเคยมีปัญหาโรค ไต ที่ถูกวินิจฉัยว่าจะต้องฟอกไต ทีนี้ ก็ได้รับคำแนะนำให้เอาสมุนไพรตัวนี้มาต้มดื่ม แล้วอาการดีขึ้นจนจากอายุประมาณหกสิบปีจนมาถึงอายุแปดสิบปีแข็งแรงแล้วไม่มีอาการของโรคไตอีกมันก็เลยทำให้เกิดความแพร่หลายมาแล้วก็ประสบการณ์ที่ตัวเองได้ยินได้ฟังมาโดยตรง ก็จะประมาณนี้นะคะว่า ในกลุ่มคนที่ถูกวินิจฉัยว่าจะต้องได้รับการฟอกไตอ่ะ ก็จะได้รับคำแนะนำจากคนรู้จักจากญาติซึ่งก็อยู่ทางสายภาคใต้ทั้งนั้นเลยนะคะว่าให้แนะนำให้ลองใช้สมุนไพรตัวนี้ดูซิเอามาต้มกินนะคะ แล้วก็บางคนก็เห็นผลภายในประมาณ สองสัปดาห์ และในกลุ่มที่มีภาวะเบาหวานนะคะอันนี้เป็นคำบอกเล่านะ มันไม่มีตัวไหนที่จะบอกว่ามันจะถูกโรคกับทุกคนแต่ในในคำบอกเล่าที่เราพยายามเก็บข้อมูลเพื่อที่จะเอามาเผยแพร่ ในวันนี้ เขาบอกว่าเขามีภาวะเบาหวานนะคะน้ำตาลในเลือดสูงแล้วเขาก็ต้มเนี่ย ใบพญาล้างไตเนี่ยดื่ม สามเวลา นะคะก็ต้มดื่มแบบดื่มชาแหละดื่มเป็นแก้วๆไปเรื่อยๆสามเวลาแล้วก็ ผลเลือดเขา ดีขึ้น ในระยะเวลาประมาณสองสัปดาห์ แล้วคนที่มีปัญหาค่าไต ก็ค่าไตลดลงจากห้าเหลือหนึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนาะ ภายในสองสัปดาห์ นะคะ มันก็เรียกว่าจากประสบการณ์ข้อมูลแบบนี้ทำให้เราหูผึ่งเลยเพราะเราเชื่อว่า ในระยะต่อไปในระยะเวลาอันใกล้เนี่ยคนจะมีปัญหาเรื่องตับและไตกันมาก เนื่องจากภาวะโภชนาเกินแล้วก็ภาวะของการสะสมสารเคมีสารพิษต่างๆเข้าไปมากจนเกิดทำให้เกิดโรคทำให้อวัยวะข้างในมันเสื่อม กว่าเวลานะคะ คนทุกวันนี้อายุยืนแต่ไม่แข็งแรงนะคะคนเมื่อก่อน แข็งแรงแต่อาจจะอายุไม่ยืนเพราะว่ามีปัญหาเรื่องของ สงครามเรื่องของ ภาวะการขาดอาหารความอดอยากแล้วก็เรื่องของโรคติดต่อที่ฆ่าชีวิตคนเมื่อก่อนแต่เขาแข็งแรงกว่าคนทุกวันนี้นะคะคนทุกวันนี้อายุยืนแต่ว่ากินยากันเป็นหอบๆซึ่งมันเสียคุณภาพชีวิตเนาะณวันนี้เราก็เลยนำเสนอเรื่องของพญาล้างไตเพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะอยากจะบอกว่าตัวเนี้ย ตัวเองกินเองเป็นหนึ่งในไม่กี่ตัวที่ได้กินเพราะด้วยความที่ตัวเองก็ไม่มีโรคประจำตัวนะคะถึงจะเป็นคนอ้วนแต่ก็เช็คเลือดก็ยังไม่พบค่าความผิดปกติของอะไรแต่ว่า ก็พอพอได้ยินสรรพคุณของตัวนี้เราก็เลยเอามาปลูกขยายพันธุ์แล้วก็ ต้มดื่มทุกเช้าเลยแล้วด้วยความขี้เกียจก็คือต้มดื่มไปพร้อมกับน้ำที่ใช้ชงกาแฟไปเลยคือโยนโยนใส่กา แล้วก็กดมาก็ชงกาแฟกินไปเลยเพื่อไม่ให้มันจะต้องไปแบ่ง หลายขั้นหลายตอนอะไรมากมายนะคะ ซึ่ง โดยส่วนตัวเองเนี่ยกินง่าย แล้วก็ยังไม่พบความผิดผิดปกติอะไรกินน่าจะ หลายเดือนแล้วค่ะ แต่แฟนซึ่งเป็นเบาหวานนี่ พบ ตรวจเลือดก็พบว่าค่าเบาหวานปกติมาสองรอบละก็คือหลายเดือนละเพราะว่าสอง สี่เดือนเนาะเขาเช็คทีหนึ่งแล้วก็ ปกติจะ control เบาหวานไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้สูงมากประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าแต่ณตอนนี้ค่าเบาหวานเขาจะเหลือที่เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบและที่สำคัญจากการตรวจล่าสุดเมื่อ เมื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอะค่ะ คือคนเป็นเบาหวานน่ะจะมีภาวะแทรกซ้อนคือคือตาเนาะมีเส้นเลือด เส้นเลือดฝอยที่ตา มันจะแตกแล้วก็ อาจจะเกิดภาวะต้อกระจกหรือว่าสะสมไปจนเกิดภาวะตาบอด เช็คครั้งล่าสุดคุณหมอบอกว่า รอยจุดเลือดออกในตาเขาดีขึ้นซึ่งเราก็แปลกใจเหมือนกันเออมันดีขึ้นได้ด้วย ก็ไม่รู้ว่าเป็นกับตัวนี้หรือคือเขาจะกินประจำอยู่แค่สองอย่างด้วยแฟนเขาจะเป็นคนที่ถ้ากินอะไรจะต้องกินทีละอย่างเพื่อจะได้รู้ว่ามันดีขึ้นมาจากตัวไหนนะคะก็ไม่รู้เป็นความเชื่อที่ถูกหรือผิดแต่มันทำให้ชัดว่าถ้าดีขึ้นน่ะจากชีวิตอย่างอื่นที่ใช้ชีวิตแบบปกติเลยเนี่ย แกกินแค่สมุนไพรตัวเนี้ยคือพญาล้างไตกับเวลาที่กินข้าวเขาจะกินสมุนไพรอีกตัวหนึ่งคือใบของตะไคร้ต้นมาใช้เป็นผักแหนมหรือว่าเครื่องเคียงที่กินกับกับกินกับข้าวนะคะกินใช้แค่สองตัวนี้เลยแล้วนี่เป็นการยืนยันผลครั้งแรกในรอบหลายปีในรอบ ห้าหก ปีที่หมอบอกว่า ตาที่เกิดจากภาวะเบาหวานดีขึ้นนะคะ ทั้งที่ที่ผ่านมาหมอก็ว่าเท่าเดิมเท่าเดิมเท่าเดิมเราก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วแต่พอบอกดีขึ้นเราก็แปลกใจว่า เพราะตัวนี้หรือเป็นเพราะใบตะไคร้ต้นที่เขากินอยู่ นะคะแต่ก็นับว่าน่าสนใจเรียกว่าเป็นสมุนไพรที่มีผลตอบรับจากคนที่มาบอกเล่าสู่กันฟังอะถึงยังไม่มากนักด้วยความที่มันยังไม่เป็นที่รู้จักกันเยอะอะค่ะ แต่ผลผลที่ออกมาเนี่ย ค่อนข้างน่าประทับใจเลยนะคะ ถ้าถามตัวเองเนาะจากการที่คลุกคลีอยู่ในวงการสมุนไพรณตอนนี้ณเวลาเนี้ยค่ะว่าสมุนไพรอะไรที่เกี่ยวกับ ผู้ป่วยโรคไต เฉพาะกลุ่มที่ยังไม่ได้ฟอกไตนะคะถ้าฟอกไตแล้วเราเรายังไม่มีค่าสถิติอะไร แต่ผู้ป่วยที่มีข้อบ่งชี้ว่าจะต้องได้รับงานฟอกไต จากการบอกเล่าประสบการณ์ตรง เราว่าสมุนไพรพญาล้างไตต้นเนี้ยดูน่าสนใจที่สุดด้วยความที่ว่ามันกินง่ายกินต่อเนื่องได้ง่าย ปลูกง่าย เพราะว่าถ้าเทียบกับอีกต้นหนึ่งที่ดังๆคู่กันมาหรืออาจจะดังกว่าคือหญ้าไผ่น้ำอ่ะถ้าจากตามสูตรเขาที่ให้ต้มกินทีละกิโลอ่ะเราว่ามันเป็นเรื่องเป็นไป ไม่ได้หรือเป็นไปยากมากเลยเพราะว่า หญ้าไผ่น้ำมันยังถือว่าหายากแล้วก็ กินเป็นกิโลอะค่ะปลูกก็ไม่ง่ายนะ ถ้าเราจะไม่ใส่ปุ๋ยไม่เร่งยาไม่อะไรอะ ไม่ง่ายเลยนะคะที่จะขยายพันธุ์พญาละเอหญ้าไผ่น้ำกันได้เป็นกิโลกิโล แต่ในขณะที่พญาล้างไตอ่ะ ใช้แค่ห้าใบอ่ะแล้วเป็นไม้พุ่มอะค่ะ เขาเป็นไม้พุ่ม ห้าใบสำหรับไม้พุ่มเนี่ย ต้นหนึ่งมัน เด็ดกินได้ทั้งปีอะ และห้าใบต้มกินได้สาม สองสามวันเปลี่ยนยาทีเนาะจนจืด ดูแล้วมันน่าจะเป็นทางเลือกที่มีความเป็นไปได้ มากกว่า แต่ก็ไม่รู้เนาะมันคือรังเนื้อชอบรังยาคือ ถ้าชอบถ้าคิดว่าใช่ก็ลองดูเรามีหน้าที่ แบไพ่หมดหน้าตักคือจากความรู้จากประสบการณ์ที่เราได้รับมา จากไม่ว่าจากการค้นคว้าจากการบอกเล่าของผู้คนแล้วก็เอามาแบให้พวกเราหมดหน้าตักที่เหลือพวกเราก็ลองเลือกดูว่าอันไหนที่มัน รู้สึกคลิกรู้สึกว่ามันมันใช่อันนี้มันใช่อันนี้มันเป็นไปได้อันนี้มันชอบ ก็ลองดูกันนะคะ แล้วก็การปลูกพญาล้างไตเนี่ยง่ายมากก็คือแดดครึ่งวันถึงแดดเต็มวันได้ แต่ขาดน้ำไม่ได้เลยแล้วก็ต้นนี้เท่าที่เราลองชำดูยังไม่สำเร็จ แต่การขยายพันธุ์ของเขาอะถ้าเราปลูกลงดินหรือปลูกในกระถางที่วางไว้บนดินนะคะ ไม่นานเลยพอเรารดน้ำสักเช้าเย็นพอช่วงนี้อากาศร้อนจัดมากเนี่ยก็รดน้ำให้เขาหน่อยสักเช้าเย็นเพราะเขาเป็นไม้ที่ชอบน้ำ แต่ก็ต้องแดดแดดดีด้วยนะคะ สักพักหนึ่งเขาจะแตกต้นไหลอ่ะเขาเรียกว่าไหลก็คือรากเขาจะชอนชัยไปตรงไหนแล้วก็จะเกิดเป็นต้นใหม่งอกขึ้นมา ง่ายมากแล้วการขยายพันธุ์ก็คือเอาไหลที่เกิดต้นใหม่นั่นนะคะ ไปแยกแยกออกแยกออกไปปลูก แล้วเป็นไม้ที่โตค่อนข้างไวอะค่ะที่บ้านปลูก ปลูกจริงๆเนี่ยประมาณ สามเดือน ที่ปลูกลงดินนะคะ ถึงหรือเปล่าไม่รู้ตอนนี้ก็สูงท่วมหัวแล้ว แล้วก็เก็บใบได้ค่อนข้างเยอะคือถ้าพอมีที่สักหน่อยนึงเนี่ย ปลูกกระถางเดียวสำหรับกินนี่ก็คิดว่าพอกินสำหรับหนึ่งคนนะคะ แต่ตอนแรกก็แล้วก็ธรรมชาติของไม้ใบนะคะถ้าเราอยากให้แตกใบเยอะๆขยันเด็ดใบค่ะพอเขาแก่เต็มที่เนี่ยสีเขียวจัดแล้วเนี่ยเด็ดเลย หรือจะเอากรรไกรตัดเพื่อไม่ให้กิ่งเขาฉีกก็ได้ แล้วเขาจะแตกใหม่เยอะกว่าเก่าเลย เพราะฉะนั้นไม้เก็บใบอะค่ะ อย่าไปคิดมากต้นเล็กต้นใหญ่อะ เก็บใบเลยเพื่อกระตุ้นให้เขาแตกใหม่ แล้วก็ต้องได้รับแดดอย่างน้อยครึ่งวันนะคะถ้าแดดไม่เพียงพอจะทำให้ใบ เหมือนใบเกิดโรคอะใบจะไม่สมบูรณ์เขาต้องการแดดนะคะ แต่ถ้าแดดแรงน้ำต้องถึงพอถ้าลองได้เหี่ยวมานี่ก็ไปเลยเหมือนกันนะคะตายเลยแต่ ถือว่าเป็นไม้ที่ไม่ได้ถึงกับยากนะคะ น่ามีติดบ้านเอาไว้ สำหรับผู้ป่วยที่ มีปัญหาเรื่องโรคไตและผู้ป่วยเบาหวาน ซึ่งผู้ป่วยเบาหวานนานวันเข้าเนี่ยก็ไตพังแน่นอนอยู่แล้วค่ะ จะพังจากโรคหรือพังจากยาเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ต่างกันเลย นะคะ ก็น่าน่าจะลองใช้ตัวนี้เป็นทางเลือก ในการลดอาการเหล่านั้นดู แล้วก็ มีประสบการณ์ของคนที่ใช้รักษามะเร็งลำไส้ นะคะ ถ้าเป็นมะเร็งลำไส้เนี่ยเขาต้มกินประมาณเก้าใบ นะคะ แล้วก็ มีการประสบการณ์ในการรักษาอาการไข้หวัดใหญ่ เพราะว่า สมุนไพรตัวนี้สามารถที่จะต้านการอักเสบได้ด้วย ก็ลองดูนะคะ มีอะไรก็ลองเล่าสู่กันฟังว่าใครรู้จักชื่ออื่นของไม้ต้นนี้ และใครมีประสบการณ์ในการใช้เกี่ยวกับไม้ต้นเนี่ย อยากให้ฝากแชร์ไว้โพสต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเนาะว่า สมุนไพรดีๆต้นหนึ่ง สามารถช่วยอะไรเราได้บ้าง แม้กระทั่ง ข้ออันตรายข้อควรระวังหรือใครเคยแพ้ก็บอกมา แต่ว่าจริงๆตัวเนี้ยบางคนก็เอาไปใช้รักษาอาการ รักษาโรคเริม โรคเริมนี้มันเกิดจากเชื้อไวรัส เขาบอกว่าทำให้แผลหายอักเสบและแห้งเร็วบ้าง ใช้ใช้น้ำคั้น เอาใบสดๆอะค่ะ คั้นน้ำแล้วก็ทา อืม นะคะ บอกเล่ากันเข้ามา มีประสบการณ์อะไรดีๆกับเกี่ยวกับไม้ต้นนี้ที่เรียกว่าพญาล้างไตก็ก็ช่วยบอกเล่ากันเข้ามานะคะ เป็นความรู้เป็นวิทยาทานเป็น อีกหนึ่งบันทึกของ แผ่นดินไทยที่ ได้จารึกเอาไว้ให้ลูกให้หลานนะคะ คนชีวิตของคนหนึ่งคนน่ะ อายุมันไม่ได้ยืนยาวอะไรมากมาย แต่เราจะไม่ได้ใช้ทรัพยากรต่างๆ หรือภูมิปัญญาหรือความรู้หมดไปแค่รุ่นเราแล้วลูกหลานเราจะอยู่ยังไงเนาะ เพราะฉะนั้นก็ มีอะไรดีๆก็บอกเล่าสู่กันฟัง นะคะ แลกเปลี่ยนกันได้ แต่ก็ขอว่า คอมเมนต์ด้วยถ้อยคำที่สุขที่สุภาพ ใครที่ไม่ชอบใครที่รำคาญ ช่วยกดผ่านไปเลยเนาะ อย่ามาเสียเวลาคอมเมนต์เลย ในขณะที่คุณกำลังว่าคนอื่นว่าไม่ดีไม่ชอบอะไรมากมายเนี่ย เอาเวลาไปสิ่งทำสิ่งที่ดีๆกันดีกว่าเนาะ มันก็ยังจะเกิดประโยชน์มากกว่านะคะ ถ้าใครที่คิดว่านี่มีประโยชน์ แล้วก็เป็นความรู้เป็นคลิปที่ ทำให้เราได้รับความรู้ความเข้าใจอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด ติดตามกันด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้เราพยายามที่จะสรรหาสมุนไพร ต่างๆมาเผยแพร่เอามาแนะนำให้รู้จักแล้วก็ ถ้าใครถามถึงต้นพันธุ์ที่ร้านวรากรสมุนไพรนะคะเดี๋ยวเราจะทิ้งไลน์เอาไว้ให้นะคะก็มีพอแบ่งให้ปลูกช่วงนี้ เก็บสายพันธุ์ไว้ได้ประมาณนึงและสำหรับใครที่ไม่สะดวกในการปลูกนะคะ เราก็จะทำเป็น สมุนไพรแห้งนะคะจะเห็นความเขียวของใบไม้ชัดเจน นะคะเป็นสมุนไพรแห้งห่อนี้มีประมาณเจ็ดสิบใบ ใช้ทีละห้าใบห่อนึงเนี่ยก็เท่ากับใช้ได้เป็นเดือนนะคะ ราคาแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทคือสมุนไพรตัวนี้เราตั้งใจที่จะ ทำ เพื่อที่จะช่วยกันจริงๆเพราะตัวเองปกติเป็นคนที่ขี้เกียจขี้เกียจเก็บขี้เกียจที่จะต้องมาแพ็คมาอะไรอย่างนี้แต่ว่า ตัวนี้เป็นหนึ่งในไม่กี่ตัวที่เป็นข้อยกเว้นที่เราก็พยายามทำนะคะเพราะว่าบางคนบอกว่าผมไม่มีที่ปลูกคือผมไม่มีแม้แต่กาน้ำร้อนคือข้อจำกัดของคนเราบางทีมัน มัน มันน่าเห็นใจสุดๆจริงๆนะคะ มันคือไม่มีก็คือไม่มีอะไรเลยอะ่ะ เราก็เลยคิดว่าที่พอทำได้มากที่สุดก็คือตากแห้งให้แล้วก็ ทำยังไงก็ได้ไปหาขอน้ำร้อนเข้ามาแล้วก็แช่ก็ยังดี นะคะ แช่กินก็ยังดี แต่อยากจะบอกว่าอย่ามาถามหาพวกแคปซูล ที่นี่ถ้านอกจาก คือที่นี่จะไม่ไม่ไม่มีไม่มีแคปซูลประเภทไหนขายทั้งนั้นแหละด้วยความที่เราไม่ศรัทธากับยาแคปซูลพูดตรงๆนะคะในเมื่อสมุนไพรเนี่ยอย่างตัวเนี้ยเขาต้องการความร้อนในการที่จะสกัดสารสำคัญของเขาอ่ะออกมาจากใบนะคะคือใบของพืชน่ะมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า cell wall หรือว่าผนังของเซลล์ของพืชน่ะ ซึ่งมันจะต้องใช้ความร้อนในการสกัดออกมาหรือสมุนไพรบางตัวต้องใช้เหล้าสมุนไพรบางตัวต้องใช้ความเปรี้ยวเช่นน้ำมะกรูดน้ำส้มหรือสมุนไพรบางตัวต้องใช้น้ำผึ้งเงี้ย แล้วเราก็จะไป ตากแห้งบดผง บรรจุแคปซูลตากแห้งบดผงบรรจุแคปซูลกินเข้าไปยังไงมันก็ขี้ออกมาอย่างนั้นแหละ น้อยนักน้อยหนาที่มันจะได้ดูดซึมเข้าไปเว้นแต่ว่า เขาสกัดด้วยวิธี ที่เขาเรียกว่าคือเอาไปต้มก่อนอย่างเงี้ยค่ะต้มจนเป็นน้ำสมุนไพรออกมาเนี่ย แล้วไปทำกลวิธีที่เรียกว่าสเปรย์ดราย นั่นน่ะ โอเค คือสกัดเบื้องต้นด้วยความร้อนหรือด้วยกระบวนการที่ทำให้สมุนไพรหรือสารสำคัญออกมาแล้วไปทำให้เป็นผงอีกทีน่ะ อันนั้นน่ะโอเค ซึ่งก็หายากเพราะเครื่องสเปรย์ไดราคาสูงมาก นะคะ มันก็จะคล้ายๆกับการทำกาแฟสำเร็จรูปที่ชงดื่มคนแล้วละลายที่เราคุ้นเคยรู้จักกันดีในชีวิตประจำวันนะคะ อันนั้นก็คือเขาจะต้มน้ำกาแฟแล้วเอาเอาน้ำนั้นน่ะ ไปทำให้แห้งอีกทีแล้วก็เป็นเกล็ดๆผงๆถ้าอย่างนั้นน่ะโอเครับได้นะคะ เพราะนั้น สมุนไพรทุกตัว ของวรากรสมุนไพรอย่ามาถามเรื่องแคปซูลนะคะ ตอบไว้ตรงนี้เลยว่าไม่มีไม่ทำ ไม่อินไม่อินกับการเอาสมุนไพรมาใส่แคปซูลแต่เราก็ไม่ว่ากันใครใส่หรือใครอยากกินสมุนไพรแคปซูลเพียงแต่เราบอกเอาไว้ก่อนจะได้ไม่ต้องเสียเวลาถามกันเนาะ ไม่มีนะคะไม่มีสมุนไพรแคปซูลไม่ทำทั้งนั้น เราก็จะมีแค่ภูมิปัญญาชาวบ้านมีต้นปลูกมีการแปรรูปแบบง่ายๆที่คนธรรมดาที่ไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยก็สามารถที่จะ ใช้ได้กินได้แล้วก็ ชาวบ้านเขาก็ทำกันแค่นี้ นะคะ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งตัวนะคะตัวนี้คือ พญาล้างไตหรือต้น ข่อยดำอีกชนิดหนึ่งที่ใบไม่ขมแล้วในคลิปต่อไปนะคะซึ่งก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ ก็จะอัดคลิปให้ดูแล้วสมุนไพรอีกตัวหนึ่งก็คือต้นข่อยดำต้นที่มีรสขม อยากจะบอกนิดนึงว่าจุดแยกของของข่อยดำต้นนี้หรือพญาล้างไตเนี่ย ยังไม่เคยมีใครเห็นดอกเขานะคะ แต่ถ้าเป็นข่อยดำอีกตัวหนึ่งออกดอกง่ายมากและดอกก็สวยมากด้วยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ใช้แยกแต่จริงใบก็ไม่เหมือนกันละค่ะ ใบไม่เหมือนกันเลย นะคะ ฝากไว้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยค่ะแล้วก็ อย่าลืม มีอะไรที่เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ก็ฝากเผยแพร่ช่วยกันด้วยนะคะคนละไม้คนละมือคนละนิดคนละหน่อย เพื่อสุขภาพที่ดีของพวกเราทุกคนวันนี้วรากรสมุนไพรก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะขอบคุณค่ะ